ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้นำ5อันดับ seed Minecraft ที่น่าเล่นและเหมาะเอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน1.20 มาให้คุณผู้ชมแบบว่าได้ไปลองเล่นกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างนั้นก็คือแบบว่าช่วงนี้คิดแบบว่าคลิปที่แบบว่าจะลงไม่ค่อยออกก็ ลงแบบนี้ไปก่อนนะครับผมนะ ซึ่งก็แบบว่า เผื่อมีแบบว่าคุณผู้ชมหลายๆคนต้องการแบบว่า seed ที่แบบว่าเล่นง่ายๆเนาะก็ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับผมนะ และก็แสงเงานั้นก็ยังไม่มีอัปเดตมาเลยนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยรอแบบว่าตัวเกมแท้แล้วค่อยแบบว่ามารีวิวและมาเล่นพร้อมกันเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน ก็มาอย่าง seed แล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะเกิดยังตรงนี้เนาะนี่ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็แบบว่าเดินมาเลย จะเห็นยังหมู่บ้านตรงนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นแบบว่าหมู่บ้านขนาดกลางโหดูดิ คือแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าใช้ได้เนาะ คือแบบว่ามันก็ใหญ่นะมันก็ใหญ่แหละแบบขนาดกลางเนาะ ซึ่งของในหมู่บ้านเนี่ยคือผมได้รวบรวมมาเนาะ เพื่อแบบว่าคือคลิปมันจะได้ไม่ยาว <laughs> คือผมขี้เกียจตัดแหละ ซึ่งของในหมู่บ้านทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่มีประมาณนี้เลย ซึ่งก็มีเพชร3อัน emerald แล้วก็ obsidian แล้วก็ของบาบานะผมแล้วก็นั่นแหละของใช้เริ่มต้นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามายังตรงนี้เนาะตรงนี้ ตรงไหนนะผมก็ลืมแล้วตรงนี้นี่ ตรงบ้านตรงนี้เนาะตรงบ้านตรงนี้นี่ซึ่งพิกัดก็จะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราลงไปเลย อ่าฮ่าก็เจอยังประตูแบบว่า stronghold เนาะซึ่งก็ขาดลูกแก้วลูกตาดิไม่ใช่ลูกแก้ว ขาดลูกตาอีก10อันก็นี่ ในเมื่อเราขาดลูกตาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรามาเข้าประตู Nether ตรงนี้นี่เข้าไปเลย คือให้เราสร้างตรงนี้เนาะสร้างประตู Nether ตรงนี้เนาะนี่แล้วก็ เข้าไปเลย หลังจากที่เราแบบว่าออกมาจาก Nether เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ก็จะเห็นยังปราสาท Piglin หรือเปล่าอ่ะ Piglin หรือ Pigman อ่ะผมลืมชื่อแล้ว ซึ่งตรงนี้คือเราสามารถแบบมาฟาร์มทองได้เนาะ นี่ทองก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็เอามาแล้วก็มาแลกกับพวกนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาตรงนี้มันอาจจะ lag ๆนิดนึงเนาะมาตรงนี้นี่ก็เจอยังปราสาทเจ้า Pigman เนาะ Pigman หรือ Piglin อ่ะผมลืมชื่อแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะผมนะ ตรงนี้ก็มีจุด spawn ของ Blaze เนาะก็ มาฆ่าได้นะผมนะ Blaze จะโง่โง่โง่ <laughs> เอาละครับผมนะก็มายัง seed ที่2เนาะ ซึ่ง seed ที่2เนี่ยเราจะเกิดอย่างตรงนี้เนาะนี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามายังตรงข้างหลังนี้เนาะข้างหลังตรงนี้ ซึ่งเราก็เจอยังหมู่บ้านนี้ ซึ่งเป็นแบบว่าหมู่บ้านขนาดเล็กเนาะไม่ใช่ขนาดใหญ่ ไม่ใช่ขนาดกลางเนาะ ซึ่งก็แล้วแต่แบบว่าคนจะชอบเนาะแบบว่าหมู่บ้านเล็กๆชิวๆก็อันนี้แล้วแต่คนจะชอบเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยของในหมู่บ้านใช่ไหมของในหมู่บ้านเนี่ยผมก็ได้แบบว่า รวมมาเนาะรวมแล้วนี่ มาตรงนี้ดินี่มันจะอยู่ในนี้เนาะ ซึ่งก็มีแบบว่า obsidian 10 อัน แล้วก็ขนมปังแล้วก็เพชรอีก5อันเนาะก็ถือว่าใช้ได้ แล้วผมจะพูดเนาะเยอะทำไมวะเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่ามาตรงบ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังนี้ ฝนตกนิดหนึ่งก็อาจจะแหลกๆนะก็ไม่เป็นไร นี่บ้านหลังนี้เลย ซึ่งให้คุณผู้ชมเนี่ยมาสร้างประตู Nether ตรงบ้านหลังนี้นะ ก็ สร้างเสร็จแล้วก็เข้าไป โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ เสร็จแล้วหลังจากที่เราออกจากประตู Nether เสร็จแล้วใช่ไหมก็เจอยังปราสาทของ Piglin แล้วก็ Pigman แล้วมันชื่ออะไรวะผมก็ลืมชื่อแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะเรียกแบบนี้ไปเถอะ ก็จะมีปราสาทตรงนี้1อัน แล้วก็ปราสาทตรงนี้1อันเนาะซึ่งปราสาทตรงนี้สามารถฟาร์มแท่ง Blaze ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทองเนาะก็ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปยังโลกปกติกัน สำรวจเสร็จแล้วก็กลับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราออกจากประตู Nether เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้มาตรงไหนนะผมก็ลืมแล้ว <laughs> โอ้ทำแล้วขนาดทำเองยังลืมเองเนี่ยเอ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้โอเคผมจำไปแล้ว มาตรงบ้านหลังนี้นะตรงบ้านหลังนี้ แล้วให้คุณผู้ชมแบบว่าขุดไปตรงเสานี้นะขุดไปตรงเสาของบ้านหลังนี้เลย พิกัดก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนี่ถ้าไม่เห็นก็นี่ผมทำไว้แล้ว เสร็จแล้วก็ขุดลงไป โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เจอยังประตู Stronghold เนาะซึ่งขาดมันมีทั้งหมด4อันใช่ไหม4อันแล้วก็ขาดอีกเท่าไหร่4อัน ขาด8อันเนาะขาดอีก8อันก็โอ้ถือว่ามีเยอะอยู่เนาะมายัง seed ที่3กันบ้าง ซึ่ง seed ที่3เนี่ยเราก็จะเกิดตรงนี้ นี่ซึ่งผมก็ได้ทำจุด mark ไว้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินมาตรงนี้เนาะจะเห็นหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านขนาดปานกลางโห หมู่บ้านนี่คือแบบว่าการเรียงของบ้านคือแบบว่าสวยมากเลยดูดิ คือแบบว่า มันแบบมันใช้ได้อะดูดิแบบผมชอบนะแบบการเรียงแบบหมู่บ้านอันเนี้ยคือมันเรียงกันแบบมันไม่รกดีอะ <laughs> แต่แล้วเนี่ยก็อย่างเช่นเคยนะครับคือของผมก็ได้รวบรวมจากหมู่บ้านเนาะนี่ก็จะมีประมาณนี้มี obsidian 10 อันแล้วก็ ซึ่ง seed นี้จะไม่มีเพชรเนาะก็ไม่เป็นไรก็จะมีแบบว่าพวกของชุดเกราะเหล็ก ใช้เริ่มต้นแล้วก็ ของต้นบาบาเนาะก็นั่นแหละครับก็ตามของต้นเกม เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามายังตรงนี้ตรงนี้นะคือเราจะออกจากหมู่บ้านมาตรงทะเลทรายตรงนี้ นี่จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยคือมันจะมีประตู Nether อยู่เนาะแล้วก็มีทองอีก2บล็อกอยู่ข้างบนซึ่งของข้างในตรงประตู Nether นั้นก็จะมีประมาณนี้ ก็มี obsidian แล้วก็พวกของทองก็ไม่ได้ดีมาก เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าประตู Nether ไปเลย หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ถ้าเราหันมาฝั่งนี้ใช่ไหมก็ให้เรามาขุดตรงนี้เนาะขุดตรงนี้แต่คุณผู้ชมผมแนะนำว่าระวังลาวาด้วยนะครับผมนะคือผมก็ได้ <laughs> ผมทำป้ายกันตัวเองลืมเวลาทำคลิปเนาะคือตรงหลุมเนี่ยเวลาตอนผมขุดใช่ไหมมันจะมีลาวาอยู่เนาะก็แนะนำว่าให้เช็คดีๆนะก็นั่นแหละครับก็ลงไปเลย อุ้ยนี่ไงเราเจอตรงลาวาตรงนี้นะครับผมนะก็แนะนำว่าให้ขุดมาประมาณสัก2บล็อกแนะนำแบบ ให้เราแบบเห็นพื้นที่แบบที่เราจะดูลาวาเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราขุดมาเสร็จแล้วใช่ไหมก็เจอยังปราสาทเลยนี่ปราสาทของซอมบี้ Piglin เนาะหรือว่า Pigman วะก็นั่นแหละครับลืมตลอดเลย <laughs> สงสัยจบคลิปนี้ต้องไปศึกษาซะแล้ว นี่ครับก็จะเจอยังปราสาทเลย โอ้แกนี่โง่จริงๆเลย <laughs> เดินตกไฟเฉย มายัง seed ที่ 4 กันบ้างนะครับผมนะ ซึ่ง seed ที่ 4 นี้ก็จะเป็นแบบว่า seed เกือบสุดท้ายแล้ว ซึ่งเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้ นี่จุดมาก็อยู่ตรงนี้เนาะ ก็แบบว่าติดทะเลไหมอ่ะติดทะเลก็ดีนะครับผมนะ ถ้าติดทะเลเนาะ ก็ทำฟาร์มได้สบาย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราหันมาเลย ก็เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าขนาดเล็กนะผมนะ ขนาดเล็ก ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้ปานกลางนะผมแล้วก็ขนาดเล็กเนาะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ทำเลถามว่าดีไหมก็ดีนะผมนะ อยู่ใกล้ติดทะเล เสร็จแล้วเนี่ย ส่วนในเรื่องของของเนาะ ของนั่นก็นี่เราได้รวมมาไว้แล้ว ก็นี่อยู่ตรงนี้หีบ ก็มีประมาณนี้นะครับ คือก็จะมี obsidian 14 อัน emerald อีก 4 อัน แล้วก็ชุดเกราะเหล็กของเหล็กก็ของเริ่มต้นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ ตรงบ้านหลังนี้นะ ตรงบ้านหลังนี้นี่ ให้คุณผู้ชมมาแบบว่าสร้างประตู Nether ตรงนี้เนาะ ก็นั่นแหละครับ สร้างตรงนี้แล้วก็เข้าไปเลย โอเค พอเรามายัง Nether เสร็จแล้วใช่ไหม ก็นะครับผมนะ ก็ให้เราแบบว่าคือเราเดินออกมาก็จะเห็นเลยใช่ไหม นั่นแหละครับ คือเราเดินออกมาตรงนี้ นี่ ก็จะเห็นยังปราสาทเลย ทำไมปุ่มเดินผมกดไม่ติดวะเนี่ย นี่นะครับผมนะ คือแค่ออกมาจากตรงนี้เนี่ยเราก็เจอปราสาทแล้วเนาะ นี่คือปราสาทเนี่ยดูดิ โหดูดิ <laughs> มี2ปราสาทเลย คือตรงนี้ก็สามารถมาฟาร์มทองได้นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับเข้าไปคืน ส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็โอ้ฟาร์มแท่ง Blaze ได้ ทำไมคือมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย ก็นะครับผมนะ เดี๋ยวเรากลับยังโลกปกติกัน มายังโลกปกติกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมขอให้ดูใหม่ก่อนนะ กลัวคุณผู้ชมจะลืมเนาะ ซึ่งคือเมื่อกี้ผมรีบพูดไปหน่อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยังเขาเรียกว่าจุดที่เราจะต้องทำประตู Nether ตรงนี้เนาะ นี่ ก็นะครับผมนะ เสร็จแล้วก็ให้มาตรงนี้ นี่มาตรงนี้ ทำไมผมกดปุ่มเดินแล้วไปกดปุ่มย่อเนี่ย ซึ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมมายังตรงนี้เนาะ ตรงข้างๆแบบว่าฟาร์มวัวเนาะ ฟาร์มหมูนั่นแหละ ก็นี่พิกัดจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราขุดไป นี่ ก็เจอยังประตู stronghold นะครับผมนะ มายัง seed ที่ 5 สุดท้ายกันแล้วนะ ก็เราจะเกิดยังตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่า มาตรงหมู่บ้านนะผมนะ ซึ่งหมู่บ้านก็จะอยู่ใกล้กับจุดเกิดเลยก็ <laughs> แค่เดินมาก็เจอแล้วอะ ซึ่งของข้างในนั้นก็ อย่าเพิ่งดูของนะผมซึ่งหมู่บ้านก็จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านปานกลางนี่ ซึ่งก็โหมันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยอะ เฮ้ยเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะ คือหมู่บ้านขนาดใหญ่ก็จะมีแปลงผักเยอะนะผมนะ ถ้าวิธีการดูของผมนะ ถ้า <laughs> ส่วนวิธีการดูของคุณผู้ชมนะผมก็ไม่รู้นะผมนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูของกันบ้างว่ามีอะไร ห้ามเปิดภาษีแล้วเราจะขึ้นกล่องทำไม <laughs> ซึ่งของเริ่มต้นก็จะมีประมาณนี้ มีช่วงแบบว่าชุดเกราะเหล็ก แล้วก็ obsidian emerald ขนมปังก็ใช้ได้นะครับผมนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินมายังตรงนี้นี่ถัดมาจากหมู่บ้านเลย ถัดมาจากหมู่บ้านเราก็เจอยังประตู Nether ที่มันพังเนาะแต่ก็ให้เราซ่อมไป ซึ่งผมก็ซ่อมแล้วนะ มีทองอยู่1อันอยู่ข้างบนด้วย ซึ่งของข้างในนั้นก็อาฮ่าโอ้มีพวกไฟแช็ก obsidian โอ้ใช้ได้เลยอะโอเคแล้วก็เข้าไปกัน หลังจากที่เราออกมาจาก Nether เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรานี่ครับผมนะคือผมเริ่มขุดเวลาทำคลิปเนาะก็ให้เราแบบว่าขุดลงมาตรงนี้นี่ขุดลงมาเลย ซึ่งก็ผมแนะนำแบบว่าขุดดีๆนะผมนะเดี๋ยวเผื่อเจอลาวาเนาะนี่คือถ้าเราขุดลงมาเนี่ยเราก็เจออย่างแบบว่านี่ปราสาทนะผมนะปราสาทก็คือมันอยู่ข้างล่างพอดีเลยถ้าเราแบบว่าขุดลงมาจากข้างบนเนาะก็คือประตู Nether เรามันอยู่ข้างบนตรงนี้ คือถ้าเราขุดลงมาก็เจอปราสาทพอดีอะโอเคมายังโลกปกติบ้าง ซึ่งโลกปกติเนี่ยก็ให้เราแบบว่าหลังจากที่เราสำรวจ Nether อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรามายังตรงนี้เลย คือเราจะไปหาประตู Nether กันเอ้ยประตู Stronghold ประตู Nether อะไร <laughs> ก็คือประตู Stronghold เนี่ยคือมันอยู่ใกล้จุดเกิดแล้วเนาะก็นั่นแหละครับไม่ต้องไปไหนใกล้ คือมันจะอยู่ตรงนี้นี่พิกัดตรงนี้นะครับผมนะ ก็ขุดไปเลย เดินลงไปซี่อ่าฮะซึ่งก็เราต้องฟาร์มอีกทั้งหมด11ลูกนะครับผมนะ11ลูกลิ้นจะพันทำไม ก็นะครับผมนะก็จับฟาร์มประมาณนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ5อันดับ seed ที่ดีที่สุดนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่าชอบ seed ไหนก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะ ซึ่งผมก็หาได้มาแค่นี้นะผมนะตามจริงก็อยากหาเยอะอยู่เนาะแต่ก็หายากนะผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด